บิสมิลลาห์ เอาไว้กุ้งครับนี่พิซซ่า อันนี้ไม่ขายนะครับเป็นตัวอย่าง ยังไม่ขายครับเพราะเดี๋ยวจะขายแบบชิ้นใหญ่ กำลังจะรอเปิดร้านนะอินชาอัลเลาะห์นี่ดู นี่มันไม่ร้อนแล้วก็เลยไม่ยืดนะครับแต่ว่ารสชาตินี่ อร่อยแน่นอนนี่ อันนี้หน้าอะไร
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดแต่ไม่มีกุ้งนะครับเพราะมีสมาชิกแพ้กุ้ง <laughs> อันนี้หน้าอะไร
คาโบนาร่า
คาโบนาร่านะครับไส้กรอก นี่ ดูดีทุกอันนะ
อันนี้ไม่ได้ใส่แฮมเพราะแฮม
มาชาอัลเลาะห์ นี่ดูการวางเห็นไหม นี่อร่อยกว่าอเมริกันแน่นอนครับอร่อยกว่านิวยอร์กพิซซ่า เพราะนี่มันฮาลาลนะครับนี่ พอยังเสร็จนะ